สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับผม ก็มี เรื่องราวที่อยากจะคุยนะครับก่อนที่จะกลับ พิษณุโลกนะครับแล้วเดี๋ยววันที่ 15 ก็กลับมากรุงเทพอีก ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับคดีของแตงโมครับ ซึ่งจริงผมก็ติดตามข่าวมา โดยตลอดตั้งแต่มีการออกมา พูดถึงแตงโม รีเทิร์น มีคุณสนธิลิ้มทองกุล มีคุณอัจฉริยะ มีอาจารย์ปานเทพ มีคุณ นัท ชื่ออะไรวะ มิสแกน มีคุณณวัฒน์ ก็มี4คนนี่ครับที่ประสานเสียงกันที่จะมารื้อคดี แตงโมแล้วก็จน DSI หรือปปช.หรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ที่ นำ รับสอบสวนเรื่องนี้ นะครับผมแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งก็มีสสเต้ ที่ ก็มาเปิดประเด็นเรื่องนี้แต่ก็ไม่ได้เข้าทีมกับคุณสนธินะ ตัวสสเต้เองก็ไม่ได้แสดงเจตนารมณ์จะเข้าทีม แต่ทางอัจฉริยะก็บอกว่าบ้านพระอาทิตย์ไม่ต้อนรับสสเต้สสเต้ ก็เป็นงงว่า กูยังไม่ได้ขอไปบ้าน ท่าพระอาทิตย์เลยแล้วมาไม่ต้อนรับกูได้ยังไงอะไรทำนองนี้ นะ แล้วปรากฏว่า มันก็มี เรื่องราวที่อยู่ในโทรศัพท์ ของแตงโม จริงๆแล้ว โทรศัพท์ของใครนะครับมันก็เป็นของคนนั้นมันเป็นความลับนะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ แต่เรื่องที่ออกมาก็คือคุณสนธิเขาก็พูดถึงนักการเมืองคนหนึ่ง ซึ่ง รู้ไหมพ่อกูคือใคร คือถ้าพูดคำนี้ออกมานะครับพอพูดมาปั๊บ ผมก็นึกถึง คุณวันอยู่บำรุงเลย แล้วคุณวันอยู่บำรุงก็ออกมานะก็บอกว่าเขาไม่เคยพูดคำนี้ว่าพ่อกูคือใครรู้ไหมใครคือพ่อกูอะไรทำนองนี้ เขาบอกเขาไม่เคยพูดพี่ชายเขาก็ไม่เคยพูดน้องชายเขาก็ไม่เคยพูด ถ้าใครมีคลิปมีหลักฐานว่าเขาเคยพูด เอาออกมาแฉ เขาบอกเขาไม่เคยพูด โอเคจะเคยพูดหรือไม่เคยพูด ผมก็จะไม่รู้นะครับเพราะผมไม่เคยได้ฟัง ว่า วันอยู่บำรุงพูดแบบนี้ ใช่ปะแล้ววันอยู่บำรุงเขาก็ออกมา ประกาศว่าเขาไม่เคยพูดโอเค แต่การที่คุณสนธิพูดเรื่องนี้ผมก็คิดถึงคุณวันไงว่าพ่อกูเป็นใคร รู้ไหม อะไรทำนองนี้ แล้วก็บอกว่าไอ้นักการเมืองคนเนี้ย โทรไปหาแตงโมให้แก้ผ้าให้ดูอะไรทำนองนี้นะเป็นทำนองนี้เนี่ยผมฟังไม่ค่อยได้สับหรอกครับ ก็ไปทำนองนี้แหละก็ไปฟังรายละเอียดกันในคลิปของคุณสนธิลิ้มทองกุล แล้วคุณวันก็ ออกมาปฏิเสธ หนึ่ง พ่อกูใครใครคือพ่อกูเขาไม่เคยพูดสอง เขาไม่ได้เกี่ยวกับยุ่งเกี่ยวหรอกครับที่จะไปขอ ภาพแตงโมให้แตงโมแก้ผ้าให้ดูอะไรทำนองนี้ เขาก็ปฏิเสธเขาไม่ได้ทำผมจะ เปิดเป็นสองประเด็น มองในภาพกว้าง ประการที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง สสวันไม่เคย โทรศัพท์ไปบอกให้แตงโมแก้ผ้าให้ดูหรือเอารูปที่แก้ผ้าหรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะ ไม่เคย แล้วก็ไม่มีหลักฐาน ถ้าเคยไม่มีหลักฐาน ก็ถือว่าไม่เคย มันจะเป็นการเฟกนิวนะครับ คุณสนธิลิ้มทองกุลแล้วที่คุณบอกว่ายังไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเลย แบบว่าเหมือนกับ ต้องมาแบบ เหมือนกับกินปูร้อนท้องอะไรทำนองนี้อ่ะแกพูดยังไงก็ไม่รู้นะแต่ก็เป็นทำนองนี้ออกมาเต้นทำไมเขาไม่ได้เอ่ยชื่อ นะกรณีถ้าไม่ใช่เรื่องจริง มันก็เป็นการเฟกนิวนะ แต่ตามกฎหมายทำอะไรได้เปล่าไม่รู้แต่มันก็จะเสียรางวัลจะเสียคะแนนนิยมสำหรับคุณสนธิลิ้มทองกุลซึ่งเป็นสื่ออาวุโส เป็นสื่อที่ มีคนดูเยอะมากๆเป็นสื่อที่มีรายได้ ดีมากๆคือถ้าช่องกริชโพสต์ชาแนลนะได้เศษเสี้ยวได้สัก 5% 10% ของช่องสนธิทอล์กนะคือรายได้นะ โอ้โห ผมแม่ง มีปัญญาซื้อรถญี่ปุ่น คันใหม่ คันละ600,000ได้สบายๆเลย จริง ถ้าได้เศษเสี้ยวของช่อง สนธิทอล์ก เพราะมารายได้เยอะมากเยอะเยอะมากๆจริงๆแต่สำหรับ เงินล้านของคุณสนธิมันก็เท่ากับเงินพันของผม เงิน10 ล้านของคุณสนธิ ก็เท่ากับเงินแสนของผมมันไปเทียบกันไม่ได้มันคนละเรื่อง นะ แต่คุณภาพของการทำรายการอันนี้ ผมว่าผมก็ไม่ด้อยกว่าใครในปัตตภี ผมก็ว่าผมแม่งเจ๋งอ่ะ ไม่รู้อันนี้ผมก็คือถ้าไม่ชื่นชมตัวเองไม่ยกยอตัวเองไม่อวยตัวเองแล้วก็จะไปอวยหมาที่ไหนวะ แต่ก็ยังไม่สุดเท่านี้ผมก็พยายามจะทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อ่ะกรณีประเด็นแรก ประเด็นที่สองถ้าสสวันนะ ฟังดีๆนะ อย่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนะถ้าสสวันโทรไปหาแตงโมจริงโทรไปให้แก้ผ้าให้ดูจริง แล้วแตงโมแก้ผ้าให้ดูหรือเปล่าอันนี้มันก็เรื่อง ของแตงโม อะไรทำนองนี้นะ แล้วผมถามหน่อยว่า มันผิดตรงไหนวะ ผมเนี่ยรู้จักใครนะผมก็ชอบโทรไปหาเขาอะ แล้วเรามีการคุยกันเรื่องชู้สาวมีอะไรบางทีก็มีนะเรื่องนี้นะ ขอดูนมหน่อยขอดูหม้อหน่อย ใช่ปะ บางทีผู้หญิงเขาขอดูไอ้จูหน่อยก็มีนะเว้ยอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะไม่เกี่ยวกับชาติตระกูลไม่เกี่ยวกับคนรวยไม่เกี่ยวกับจบต้นตีนต้นหาอะไร ไอ้พวกนี้ไอ้เรื่องเซ็กเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนสองคนเว้ยบางครั้งเขาก็ชอบเหมือนกันเว้ย บางครั้งเขาก็วิดีโอคอลช่วยตัวเองกัน ผู้ชายก็ชักว่าวผู้หญิงก็ตกเฟสมันเป็นเรื่องธรรมดานะเว้ย ไม่ได้เรื่องรับซ้อนมันเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนกับคนไปเอากันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาบางทีเขาก็ผู้ชายก็ เลียให้ทั้งตัวผู้หญิงก็เลียให้ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนสองคนหรือเปล่าวะ แล้วผมไหนผิดตรงไหน อ้าวถ้าเป็นเรื่องจริงนะผิดตรงไหนวะผิดกฎหมายข้อไหนวะ มันเกี่ยวกับการตายของแตงโมไหม หลังจากคุยแก้ผ้าแล้วไปตกเรือตายป่ะ เรื่องอะไรทำนองเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวป่ะ ความเสื่อมเสียเสียหายเสียชื่อเสียงก็คือ ทั้งสสวันอยู่บำรุงแล้วก็ทั้ง แตงโมไม่รู้จะเรื่องจริงหรือไม่จริงจะเฟซเนี่ยไม่จริงสองคนนี้ก็เสียภายไปแล้ว ก็สงสารแตงโมนะ ตายไปแล้วยังต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้อีก นะ แล้วก็สสวันเนี่ยนะ เขามีอนาคตทางการเมืองอันไกลอันนี้เป็นการตัดสินใจกับเขา เขาจะถีบหัวส่งพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยจะถีบหัวส่งเขา ตอนนี้เขาก็ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐไปอยู่กับลุงป้อม และลุงป้อมมอบหมายให้เขาดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานคร ใครก็ตามที่จะลงสสพรรคพลังประชารัฐที่กรุงเทพ ถ้าผมอยากจะลงสสเนี่ยผมก็ต้องไปคุยกับสสวันอยู่บำรุงนะ ว่าเขาจะสนับสนุนผมไหมเขาจะเสนอชื่อผม ไปที่พรรคไหม นั่นแหละ เขาไม่ได้ธรรมดา และตัวเขาเองอาจจะ ไม่ลงเขตบางบอนก็ได้เขาอาจจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆของพรรคพลังประชารัฐก็ได้ เขาก็อาจจะได้กลับมาเป็นสสอีกก็ได้ แต่มีเหตุการณ์แบบนี้เขาเสียคะแนนนิยมเปล่าวะ มันก็เป็นการแบบลามกจกกระเปดอะไรทำนองนี้เปล่าวะสังคมก็จะมองแบบนั้น ทั้งจริงไม่ใช่ลามกจกกระเปดมันเป็นเรื่องธรรมดาวะ แต่สสวันเขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นก็สาย dark ก็เป็นสาย ก็กินเที่ยว ก็เหมือนกับ คนทั่วไปอ่ะ ใช่ป่ะเขาก็จะรู้จักดารารู้จักนักร้องนักแสดงมันก็เป็นเรื่องปกติขนาดผม แบบตัวเล็กๆตัวจิ๊บจิ๊บ ผมก็ยังรู้จักดารารู้จักนางเอกหนังรู้จักรองนางสาวไทย อะไรก็ยังรู้จักเลยขนาดแค่ผมอ่ะและอย่างระดับสสวันเนี่ยเขารู้จักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเปล่าวะ อ่ะใช่ป่ะ นั่นแหละก็เลยอยากจะให้ความเป็นธรรมไปสสวันกับผมก็ไม่ได้ รู้จัก ไม่ได้สนิทสนมกัน เพียงแต่อยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกันสสวันเขาก็อยู่ในกลุ่มของบางมัดคลองตัน ซึ่งตอนนี้ผมกับบางมัดคลองตันก็ ร่วมทำอะไรด้วยกันหลายอย่าง ผมเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กให้บางมัดคลองตันผมร่วมทีม บางมัดคลองตันไปที่ปราจีนบุรี ไปช่วยสจจอย หาเสียงเพราะบางมัดคลองตัน เป็นเพื่อนกับสจโต้งผัวของสจจอย ก็เนื่องเมื่อเป็นพวกกันแล้วเป็นอะไรกันแล้ว ผมก็มาพูดถึงสสวัน ในมุมนี้นะเว้ย ในมุมนี้นะในมุม ให้ความเป็นธรรมนะเว้ยสสวันบอกจะแถลงข่าวผม ก็ยังไม่เห็นก็มาพูดซะก่อนเพราะเดี๋ยวผมไม่ว่างผมต้องขับรถ กลับพิษณุโลกอ่ะ คลิปนี้ออกผมก็ถึงพิษณุโลกแล้ว คือเดี๋ยวนี้สังคมมันเป็นสังคมแบบนี้กันไปซะแล้วอ่ะ เป็นสังคมกล่าวหาเป็นสังคมศาลเตี้ย สมัยก่อนศาลเตี้ยก็คือ ไม่พอใจคนนู้นคนนี้ก็ไปกระทืบเขาไปยิงกระบาลเขา อะไรประมาณนี้คือศาลเตี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันแต่ก่อนมันยากนะศาลเตี้ยหนึ่งเราต้องใจถึงกล้าที่จะไปยิงกระบาลคนกล้าที่จะเอาไม้ ไปตีคนกล้าที่เอาดาบไปฟันคนกล้าที่จะเอามีดไปเสียบคนมันต้องใจถึงนะถึงจะเป็นศาลเตี้ยได้ แต่สมัยนี้แม่งไม่ต้องใจถึง แค่ใน สื่อโซเชียลเท่านั้นเองก็สามารถตัดสินคนได้ เยอะแยะมากมาย บังมัดโดนตำรวจมาจับเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว ที่เนี่ยครับที่ผมนั่งอยู่ตรงเนี่ย แล้วปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย ไปกล่าวหาทำพนันออนไลน์ ไปกล่าวหานู่นกล่าวนี่ 4,000 ล้าน ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้มีมูลความจริงเลย แต่เป็นข่าวโด่งดัง และตอนนี้มีใครแก้ข่าวให้ว่าคดีมันไปถึงไหนแล้ว ไม่มี แต่ทุกคนก็ตัดสินไปแล้ว ว่าบังมัด เป็นคนทำพนันออนไลน์ ตัดสินไปแล้ว แล้วคนก็เชื่อไปแล้ว จริงๆไม่มี บังมัดเกลียดพนันออนไลน์ บังมัดเกลียด ยาเสพติด บังมัดไม่เคยรังแกใคร บังมัดมีแต่ให้ แล้วพอดีบังมัด ก็ สนิทสนมกับสสวันอยู่บำรุง ใครเป็นพวกบังมัดก็เป็นพวกผมด้วย เอาง่ายๆ เท่านั้นเอง นะ ก็เลยอยากมาพูด เตือนสติ คนที่เสพข่าว นะ นั่นแหละคือเรื่องอยากที่จะบอก ผมไม่สนใจใครนะและผมไม่กลัวใครทั้งสิ้น ผมพูดถึงใครผมเอ่ยชื่อนามสกุลคนคนนั้น มีเรื่องก็มี จะไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายก็แจ้งไปไม่กลัวหรอกเกิดมาอายุปูนนี้แหละ ผมว่า มันไม่เกี่ยวกับแก่กับหนุ่มอะ ถ้า60อัพมาก็ถือว่าเท่ากันหมดชั้นเดียวกันหมด ไม่ว่ามึงจะ70ไม่ว่ามึงจะ80ไม่ว่ามึงจะ90ชั้นเดียวกันหมด เกษียณอายุราชการแล้ว เกษียณแล้ว60ผมก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใครวะ กลัวทำไมวะ ผมจะกลัวคนที่ให้ผมแดก ผมจะกลัวคนที่เลี้ยงผมสนับสนุนผม นั่นแหละ นะ โอเค เดี๋ยวหยุดเรื่องนี้ ไว้ก่อนแล้วเอามาเรื่องกลับมาเรื่องเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันแหละโทรศัพท์มือถือนี่แหละ โทรศัพท์มือถือนี่แหละมีเรื่องราวต่างๆแม่งอยู่ในนี้ ชู้แม่งก็อยู่ในนี้ คลิปต่างๆมากมาย คลิปช่วยตัวเอง ส่งไปให้ผู้ชายดูก็อยู่ในนี้ คลิปช่วยตัวเองส่งให้ผู้หญิงดูก็อยู่ในนี้ อยู่ในนี้หมด มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัว บางทีก็ไปเอากันไปปี้กันก็ถ่ายคลิปไว้ดู เพื่อสร้างอารมณ์ ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคนสองคน เพราะฉะนั้นมันเป็นความลับเราไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของใครไม่ว่าจะเป็นของเมียไม่ว่าจะเป็นของผัว ไม่ว่าเป็นของใครทั้งสิ้นมันมีความลับอยู่ในนี้ มันมี ด้านมืดด้านเทา อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือของแตงโม มันก็มีเรื่องลี้ลับอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ของแตงโม การที่เขาเข้าไปดู ก็ผิดแล้ว แล้วก็เอาเรื่องในโทรศัพท์มาพูดจาพูดกล่าวบอกกล่าวเล่าสิบ มันยิ่งผิด มากขึ้นไปใหญ่ นะครับผม ผมอ่ะ ก็เอาใจช่วยแตงโมนะ ก็อยากจะรู้ความจริงว่ามันเป็น
ภาษาไทยที่มีความหมาย
อุบัติเหตุ หรือว่าโดนฆ่า ก็อยากจะรู้ความจริง แต่อย่างไรก็ตาม แตงโมไม่ได้รับรู้หรอกครับ
เดอะไทยเพรส แต่อย่าง
ถ้าแตงโมทำความดีในสมัยชีวิตอยู่ก็ไปเป็นนางฟ้า ถ้าแตงโมไม่ได้ทำความดีเลย ก็ไปอยู่ ชดใช้โทษ อยู่ ใต้ดิน แต่พูดนรกก็มันแรงไป ก็คือทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรกอ่ะ ผมเคยดูหนังพิภพมัจจุราช นั่นแหละครับ นะ ส่วนใครจะหาข้อมูลละผมก็ให้กำลังใจทุกคน ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่เอาความผิดมาลงโทษ แล้วผมก็อยากให้ทำทุกเคส มีคนดังรังแกมีคนไม่ได้รับความเป็นธรรม เยอะแยะมากมายในประเทศไทยแต่พอดีเขาไม่ดังเขาไม่ได้เป็นดารา เขาได้เป็นนักร้องนักแสดงเขาไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเสียง มันก็หายเงียบเข้ากลีบเมฆไป นะครับ นั่นแหละ คือเรื่องราวที่ผมอยากจะบอกแล้วก็เรื่องราวที่ผมอยาก จะเล่าให้ฟัง ตัวคลิปนี้ก็ไม่ได้คุยเรื่องเปิดตัว Pocket Book บังมัดคลองตันอีกแล้วมันหมดเวลาแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกัน มีเรื่องอะไรสนุกสนุกเยอะ
ดูวิดีโอที่คุณพูดถึงไม่ได้
ในการเปิดตัว ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ณตรงนี้นะครับ
ก็ต้องกด
ตรงเนี้ยเมื่อคืนนี้ถึงตี 4เรานั่งคุยเรานั่งโม้กัน ตรงเนี้ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ย สนุกมากเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันเพราะคลิปนี้มันหมดเวลา นะครับ เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนังสือบังมัดคลองตันนักเลงใจบุญ ขวัญใจคนจน ให้ราคา290 บาทนะ ช่วยซื้อด้วยครับเงินก็ไปเข้า กองทุนกดกิจโพสต์แชนแนลดูแลคน ยากไร้คนพิการแล้วก็หมาแมวจรจัดนะครับ ก็ขอบคุณครับที่สนับสนุน หนังสือเล่มนี้ ผมตั้งใจว่าจะขายให้ได้เยอะที่สุดล็อตแรกทำมา1,000 เล่ม ก็ต้องการขายให้หมดเร็วที่สุด แล้วก็จะพิมพ์ครั้งที่2พิมพ์ครั้งที่3พิมพ์ครั้งที่4พิมพ์ครั้งที่5ถึงพิมพ์ครั้งที่10ครับผมตั้งใจอย่างนั้น ภายในปีนี้นะจะพิมพ์10 ครั้ง ครั้งละ 1,000 ช่วยซื้อกันหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพูดถึงเรื่องนี้นะครับผม สุดท้ายผมจะบอกพวกเราทุกคนนะว่า ชีวิตของเรานะครับเกิดมา ยากนะยากเย็นเข็ญใจ เมื่อเกิดมาแล้วก็ควรจะค้นหาตัวเองให้พบ เมื่อค้นหาตัวเองพบแล้วก็ควรจะทำ ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เพื่อ จะได้ไม่ต้องเสียชาติ เกิด นะครับผม ส่วนคนที่คิดจะฆ่าตัวตายไอ้พวกนี้เสียชาติเกิด หมูหมากาไก่ก็ยังไม่อยากตาย คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคนเป็นไต โรคไตระยะสุดท้าย ก็ยังไม่อยากตาย แล้วพวกเราเป็นใครพวกมึงเป็นใครแม่งจะอยากตายอยากตายไปทำต้นตีนอะไร ชีวิตสู้เว้ยเหตุการณ์ที่เกิดวันนี้ที่มันเลวร้ายที่ทำให้เราอยากจะฆ่าตัวตายแต่ถ้าเวลา ผ่านไปสักระยะหนึ่งเป็นเดือนเป็นปี เรื่องราวเหล่านี้ที่เราคิดจะฆ่าตัวตาย มันจะเป็นเรื่องเล่าในวงเล่าแบบสนุกสนานว่าครั้งหนึ่ง กูเคยเจอเหตุการณ์ อย่างนี้ นะครับ โอเคครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กินกลางมาได้ที่ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับวันนี้ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี